แต่งงานกับฝรั่ง ชีวิตไร้อิสรภาพ หนูควรทำอย่างไร ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องของน้องคนหนึ่งที่แต่งงานมากับฝรั่งหลายปีแล้วนะคะทุกคน แต่ฝรั่งคนนี้ เออเขาให้น้องไปเรียนหนังสือ ใช่ แต่ว่าไม่ให้ทำงาน เวลาไปซื้อของไปอะไรเนี่ย ต้องไปกับเขาเท่านั้น คือไม่ให้ออกไปคนเดียว ไม่ให้ว่า เออ เธออยากไปเดินดูอะไร ก็ไปเดินดูอะไรเงี้ย ไม่ให้ ไม่อนุญาต คือไม่ให้ คือถ้าไปกับเขาจะเอาอะไรเนี่ย ถ้าเขาจ่ายได้เขาก็จะจ่าย ถ้าจ่ายไม่ได้เขาก็จะบอกว่าไม่ได้ คือตามรายได้ของเขา อันนี้ฝรั่งเขาก็ทำถูก อันนี้พี่ก็ไม่ได้ว่าเนาะ สำหรับ เอ่อ ฝรั่งบางคนที่เขาไม่ได้มีรายได้เยอะ เราจะไปชี้เอาของแพงๆแพงๆมันก็ไม่ใช่เนาะ ก็แต่ปัญหาของน้องเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนั้น ปัญหาคือว่าตั้งแต่แต่งงานมา ฝรั่งคนนี้ไม่เคยให้ออกไปซื้อของคนเดียว ไม่เคยให้ไปไหนคนเดียว ไม่เคยอยากให้มีเพื่อนมีฝูง เจอคนไทยทักทายได้ แค่นั้น อะ โทรคุยกับทางประเทศไทยกับลูกกับเต้าหรือกับ เอ่อ ครอบครัวได้ไม่เป็นไร แต่ว่าเขาไม่ให้ออกไปข้างนอก ออกไปก็ต่อเมื่อเขากลับมาแล้วก็ไปด้วยกัน ไปซื้อของด้วยกัน ไปนู่นไปนี่ด้วยกัน คือไปด้วยกัน กลางวันเวลาที่น้องเขาจะออกไปไหน เขามีหน้าที่อย่างเดียวคือจูงหมาไปฉี่ไปถ่าย มีหน้าที่ดูแลหมาที่บ้าน เขามีหมาที่บ้านสองตัว เออ น้องเขาก็จะต้องจูงหมาเนี่ยออกไปข้างนอกไปเดิน เพื่อไม่ให้หมามันเครียด แล้วก็ไปขับถ่ายข้างนอกเนาะ มีหน้าที่แค่นั้น เออ น้องเขาบอกว่าชีวิตจริงหนูมาแต่งงานกับฝรั่ง หนูอยากมาทำงาน แต่หนูก็ไม่ได้คิดว่าหนูจะมาเจอแบบนี้ ตอนนี้หนูเครียดมาก หนูไม่รู้จะแก้ปัญหานี้อย่างไร เอ่อ ความอิสระของหนูมาใหม่ๆอ่ะ พี่มันเรื่องจริงที่ว่ามาใหม่ๆภาษาไม่ได้ จะไปไหนคนเดียวเราก็ไม่อยากไป คือไปกับแฟนเราก็อุ่นใจว่าเออแฟนเราดีเนาะ จะไปไหนก็พาเราไปทุกที่ ไปซื้อของไปอะไรต้องไปกับแฟนเท่านั้น แฟนเราดี แต่อยู่นานไปนานไป ไอ้ความดีอันเนี้ยมันกลับกลายเป็นว่า เอ๊ะ ทำไมเขาไม่ให้เราไปข้างนอกคนเดียว อย่างบางทีน้องบอกว่า เออ เธอเดี๋ยวฉัน เอ่อ จูงหมาไป ไปขับถ่ายเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว เออ ฉันกลับมาวันเนี้ย ฉันจะเดินไปซื้อของในเมืองนะอะไรนะ แฟนบอกไม่ต้องไป เธอจะไปทำไม รอฉัน คือ คือเป็นอย่างนี้หลายครั้ง ถ้าวันไหนเราแอบไป แล้วถ้ากลับมาแล้วเขารู้อย่างเงี้ย เขาจะโกรธเราทันที คือน้องมีหน้าที่จูงหมา จูงหมาไปขับถ่ายข้างนอก เท่านั้นเอง แค่เดินเข้าไปเดินในป่าในอะไร แต่ถ้าเกิดจะออกไปซื้อของคนเดียวหรือเดินเข้าไปในเมือง เขาบอกว่าบ้านเขาไม่อยู่ไกลในเมืองเลย ไม่ ไม่ได้อยู่ไกล สถานที่ช้อปปิ้งเลย เดินไม่ได้ เขาไม่ให้ไป ถ้าเขารู้เขาจะโมโหทันที เคย น้องบอกว่าบางครั้งหนูแอบไปพี่ หนูแอบไปแล้วหนูก็ไปเดินดูนั่นดูนี่ หนูมีสตังค์ที่จะซื้อไหม หนูไม่มีสตังค์หรอกพี่ เพราะว่าตังค์ก็อยู่ที่เขา เวลาที่ เอ่อ เขาบอกแล้วไปไหนไปด้วยกัน ถ้าหนูจะเอาอะไรหนูก็ไปชี้เอา แล้วถ้าเกิดถ้าเขาจะอันไหนจ่ายไม่ได้เขาก็จะบอกว่าอันนี้ไม่ได้นะแพงไปอะไรประมาณนี้ แต่ตังค์ที่ติดตัวหนูคนเดียวไม่มี เอ่อ เขาส่งเสียเงินให้ลูกเต้าหนูไหม ส่งเสีย แต่จริงๆแล้วอะ ตัวหนูน่ะ หนูอยากมาทำงานที่นี่ เพราะหนูอยู่ประเทศไทยหนูก็ทำงาน หนูไม่ได้อยากแต่งงานมาอยู่มาเป็นมาดาม แบบไม่ต้องทำงานให้ผัวเลี้ยง หนูอยากทำงาน หนูอยากมีเงิน หนูอยากว่าสักวันหนึ่งถ้าเกิดว่า เอ่อ เขาจากหนูไป หรือว่ามีเหตุการณ์อะไรที่ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ตลอดชีวิต หนูก็ยังช่วยเหลือตัวหนูเองได้ คืออันนี้ทุกคนน้องเขาคิดดีนะคะ แต่สามีเขาไม่ยอม อืม สามีเขาไม่ยอม ซึ่งอันเนี้ยน้องเขาบอกว่าพี่ ไอ้ใหม่ๆอ่ะมีความรู้สึกดีว่าเขารักเรามาก แต่อยู่ไปนานเข้านานเข้าเหมือนเขาตัดอนาคต หนูคิดว่าหนูไร้อิสรภาพ แทนที่หนูอายุยังน้อย หนูแทนที่หนูจะทำงานหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำ ไหนๆก็มาอยู่ต่างประเทศแล้ว ไหนๆก็มาอยู่ใน เอ่อ บ้านเมืองที่เขามีค่าแรงสูง ซึ่งคนไทยหลายๆคนเขาก็ทำงานกัน หาเงินส่งกลับประเทศไทย สร้างบ้านสร้างช่อง สร้าง เอ่อ ซื้อที่ซื้อทางกัน แต่หนูไม่มีสิทธิ์ทำเช่นนั้นเลย หนูได้แต่รอแบมือขอเงินเขา สิ้นเดือนก็ส่งให้ลูก ลูกหนูก็เรียนสูงขึ้นทุกวันทุกวัน บางครั้งหนูอยากจะให้พิเศษกับลูก แต่หนูก็ไม่มีตังค์ หนูต้องรอเขา บางครั้งหนูต้องบอกเขาว่าเธอ เดือนนี้ฉันขอพิเศษสักนิดหนึ่งได้ไหมอะไร เขาจะถามจะเอาไปทำอะไร สมเหตุผลไหมอะไรไหม คือในความรู้สึกหนู หนูไร้ซึ่งอิสรภาพมาก หนูแต่งงานมาหนูอยากทำงาน อยากมีชีวิตอิสรภาพ เหมือนอยู่ประเทศไทย การมีคู่มันไม่ใช่การจับขัง ฉะนั้นถ้าหนูได้ออกไปข้างนอกได้ไปทำงาน เอ่อ มีเงินหาเงินใช้ของหนูเอง หนูส่งเสียลูกเต้าหนูเองก็ได้ หนูไม่ได้อยากได้เงินเขา แต่แฟนหนูไม่ยอม ทุกครั้งที่พูดว่าจะไปทำงาน ทะเลาะกัน ทุกครั้งที่หนู เอ่อ พูดว่า เอ่อ ดูสิ คนไทยคนนั้นน่ะ เขาทำงานไปทำงานนะ เอ่อ ทำความสะอาด ไปทำความสะอาดเขาได้เงินไปส่งเสียลูกเต้าเขา กลับไปซื้อที่ซื้อทางที่บ้านเขา แฟนหนูจะโมโหมากๆว่า เอ่อ เขาเอาหนูมาเลี้ยงอย่างดี ไม่ให้หนูอดอยาก ไม่ให้หนูลำบากลำบน ลูกเต้าเขาก็ส่งให้ ทำไมหนูถึงไม่พอใจ ไม่เคยพอใจในสิ่งที่มีอยู่ หนูเป็นคนที่ทะเยอทะยานเกิน เขาด่าหนูแบบนี้ หนูขา พี่จะบอกให้ คนไทยมาอยู่ต่างประเทศนะ เอางี้เลย เกือบทุกคนแหละทะเยอทะยาน ถ้าไม่ทะเยอทะยานจะมาเอาผัวฝรั่งทำไมคะ อืม ก็ทะเยอทะยานทุกคนนั่นแหละ ฝรั่งคนนี้จริงๆอะ เอ่อ สำหรับพี่นะ ไร้เหตุผล การกักกันเราไม่ให้ทำงานเนี่ย ให้เราแค่ดูแลเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเขาในบ้าน หรือดูแลเขาอยู่ในบ้าน เวลาไปซื้อของไปด้วยกัน อันนู้นอันนี้ คือมันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้น ไปทำความสะอาดเนี่ยน้อง พี่จะบอกไว้นะ มันไม่ได้ไปทำทั้งวัน บางคนนะเขาแค่ไปทำวันละชั่วโมง สองชั่วโมงเท่านั้นเอง ส่วนงานที่บ้านมันก็ไม่ได้บกพร่อง เมียฝรั่งหลายๆคนก็ไม่ได้บกพร่องในหน้าที่ในบ้านเลย แต่นี้สามีหนูนี่แหละ ฝรั่งของหนูเนี่ยเขาคิดอย่างไร ถึงไม่ให้หนูไปทำงาน กลัวหนูจะไปเจอคนอื่น หรือว่าคิดอะไร เพราะว่าถ้าถามว่าเขาอยากได้เงินเรา มันก็ไม่ใช่ เพราะเขาไม่ให้เราไปทำงาน จะให้เราอยู่แต่ในบ้าน ไปซื้อของคนเดียวก็ไม่ได้ ถ้าเราไปซื้อของคนเดียว ถ้าเกิดว่าเพื่อนฝูงเขาไปเจอ แล้วบอกว่าเออเห็นเมียเธอเดินอยู่ในเมือง กลับมาก็ทะเลาะกันเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต น้องเขาบอกว่าไม่อยากอยู่ พี่หนูอยากจะเลิก หนูจะผิดไหม ถ้าเกิดว่าหนูจะเลิกกับผัวฝรั่งที่ไม่ให้หนูทำงาน หนูมีความรู้สึกเหมือนหนูไร้อิสรภาพ หนูไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรเลย ในสิ่งที่หนูอยากทำ เอาอย่างนี้หนูไม่ ถ้าถามพี่นะ คุยกันก่อน คุยกันก่อน เธอ ถ้าฉันจำกัดอิสรภาพของเธอ บ้าง เธอจะรู้สึกอย่างไร ฉันมาแต่งงานกับเธอ ฉันไม่ได้ว่าจะต้องมาอยู่เพื่อให้เธอชี้นิ้วอันนั้นอันนี้ ถ้าฉันชี้นิ้วเธอบ้าง เธอจะว่าอย่างไร ถามเขาแบบนี้เลย เธอจะว่าอย่างไร คุยกันด้วยเหตุผลก่อน บางฝรั่งบางคนนะหนู พี่จะบอกให้ฝรั่งบางคนอ่ะเขาจะ เออ นี่เมื่อทะเลาะกันมีปัญหากันเนี่ย จะเข้าใจกัน เมื่อต่างคนต่างเอาเหตุผลมาคุยกัน ถ้าเรา เออ ตัดอิสรภาพของเขาออก เขาห้ามหาเพื่อน ห้ามหาเพื่อน ห้าม ห้าม ห้ามหาเพื่อนหาฝูง ห้ามหาพ่อหาแม่ เขาจะรู้สึกอย่างไร เหมือนเรา เขาห้ามเราออกไปทำงาน ถ้าเราบอกว่าเราห้ามเขาไปทำงานมั่งล่ะ เขาจะรู้สึกอย่างไร ก็เขาก็บอกว่า เออ เรื่องนี้น้องเขาบอกว่า เขา น้องเคยพูดกับผัวแล้ว ผัวบอกว่า ก็ถ้าฉันไม่ทำงานแล้วเธอจะเอาอะไรกิน ก็ถ้าเธอตกงาน แล้วฉันจะกินอะไร เออ ฉันก็อยากจะรับภาระของฉันเอง ไม่ได้อยากได้ใช้เงินเธอ อันนี้หนูก็คุยกับเขาไปเลย ถ้าถามพี่เนาะ คุยกับเขาไปเลย ถ้าเคลียร์กันไม่ลงตัว หนูจะใช้ชีวิตหายใจทิ้งไปวันๆหนึ่ง มองเห็นคนไทยคนนู้นคนนี้เขาเดินไปทำงาน เขา เอ่อ มีเงินซื้อนั่นซื้อนี่กัน เอ่อ คนในหมู่บ้านเรามีเงินมีทอง คือเขาทำงานกันเอง เขาไม่ได้เอาเงินจากฝรั่ง ซึ่งฝรั่งแต่ละคนเนี่ยเขาทำงานไม่เหมือนกัน รายได้ไม่เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าฝรั่งจะไปซื้อบ้านซื้อช่องให้ได้ทุกคน ฝรั่งบางคนเขาก็มีรายได้จำกัด ค่าใช้จ่ายในประเทศเขาก็สูง แต่ในเมื่อหนูดิ้นรนที่จะทำงานเนี่ย ฝรั่งคนนี้เป็นคนโชคดีแล้วที่เจอเมียอย่างหนู หนูคุยกับเขา คุยก่อน อย่าเพิ่งเลิก ปัญหาแค่นี้อย่าเพิ่งเลิก คุยก่อน คุย หนูอย่ามานั่งงอนคนเดียว นั่งเครียดคนเดียว เสียใจคนเดียว เออ ทำไมไม่งั้น ทำไม หนูจะทำไมกับตัวเองไม่ได้นะคะ หนูต้องทำไมกับเขา ทำไมเธอทำกับฉันแบบนี้ ทำไมฉันถึงทำงานไม่ได้ ทำไม คุยกับเขาเลย เอาเหตุผลของเขามา แล้วถ้าเหตุผลของเขามันไม่ใช่ เอ่อ เหตุผลของเรา เราก็คุยกับเขาไปเลย ไม่ให้เรา เอ่อ พบปะผู้คนภายนอก ไม่ให้เราไปเดินข้างนอกคนเดียว เราต้องการใช้ชีวิตอิสระ เราก็เป็นคนคนหนึ่ง แต่งงานมา เราก็อยากใช้ชีวิตเหมือนที่คนประเทศเขาใช้ ถ้าเธอไปประเทศไทยกับฉัน ฉันห้ามเธอออกจากห้อง เธอจะต้องออกจากห้องก็ต่อเมื่อฉันมีฉันอยู่เท่านั้น เธอจะรู้สึกอย่างไร หนูคุยกับเขาแบบนี้เลย เธอจะรู้สึกอย่างไร แล้วก็ถ้าเกิดว่า เอ่อ เธออยากไปเดินชายหาด ฉันไม่ไป ฉันไม่ให้เธอไป เธอจะต้องไปเมื่อมีฉันเท่านั้น ตอนนี้ฉันไม่อยากไป เธอก็ไม่ต้องไป เขาจะรู้สึกอย่างไร พูดให้เขาคิด อย่าเพิ่งตัดสินใจนิดหน่อย เลิกกัน เลิกกัน หนูสมมุติเรารู้สึกอย่างไร เราคุยกับเขาไปเลย คุยกับเขาไปเลย ถ้ามันไม่ได้จริงๆ เลิกกันน่ะ มันเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ว่า ขอให้เป็นสิ่งสุดท้าย ไม่ใช่ว่าพอมาแล้วเจอฝรั่งไม่ถูกใจเรา เราก็จะเลิก จะเลิก มันไม่ใช่เหมือน เอ่อ ผัวไทยนะหนู ถ้าหนูไม่พอใจหนูเลิก เลิกกับคนนี้ หนีกลับไปอยู่บ้าน เดี๋ยวหนูก็มีคนใหม่ ที่เนี่ยหนูแต่งงานมาแล้ว หนูก็ต้องอยู่กับเขา แล้วการอยู่กับเขาเนี่ย ถ้าหนูเลิกกับเขา การหย่ากันอะไรเนี่ย มันไม่ได้ใช้เวลาวันหรือสองวัน มีปัญหาอะไรคุยกันก่อน ในถ้าเจอปัญหาผู้ชายแบบนี้นะ เขาตัดอิสรภาพเราแบบนี้ เราก็ลองตัดอิสรภาพเขาบ้าง ถ้าเกิดว่าเราอยู่ประเทศเขาตัดอิสรภาพเขาไม่ได้ เพราะเขาต้องทำงานหาเงินมาเลี้ยงเรา เวลาเขาไปประเทศไทย เราลองทำที่เขา เอ่อ มีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้รับอิสรภาพ ห้ามนั่น ห้ามนี่ ห้ามนู่น ห้ามนี่ ห้ามเหมือนที่เขาห้ามเรา ดูซิว่าเขาจะรู้สึกอย่างไร เนี่ย แล้วเราก็มาค่อยมาคุยกันเนาะ ค่อย ๆ มาคุยกัน ตกลงกัน เจอกันคนละครึ่งทาง แล้วพี่คิดว่าถ้าหนูคุยกับเขาดี ๆ อะ เขาอาจจะยอมให้หนูไปทำงาน แต่นี้หนูมัวแต่คิดคนเดียว ทำไมอย่างงั้น ทำไมอย่างงี้ เออ พอเขาโมโห หนูก็เงียบ พอเขาไปเจอ เพื่อนมาบอกว่าไปเจอหนูข้างนอก ไปเดินชอปปิงอยู่ข้างนอก ทั้ง ๆ ที่หนูก็ไม่มีเงินเลยอะ กลับมาบ้านเขาโมโหใส่หนู เอะอะโวยวายใส่หนู หนูก็เฉย หนูก็ขอโทษเขา ขอโทษทำไมล่ะคะ ไม่ต้องขอโทษค่ะ บอกเลย ฉันเป็นคนคนหนึ่ง ฉันมีสิทธิ์ที่จะเดินไปไหนก็ได้ ฉันมีสิทธิ์ที่จะไปเดินชอปปิงเดินอะไร แต่เธออะไม่เคยให้เงินติดกระเป๋าฉันเลย เธอควรจะอายตรงนี้มากกว่า ฉันไม่จำเป็นที่ต้องเดินตามตูดเธอตลอดเวลา ฉันไม่ใช่เด็ก สอง ขวบ ฉันไม่ใช่เด็ก ห้า ขวบ ฉันมาเป็นเมียเธอ บอกเขาไปเลย บอกเขาไปเลย พี่ไม่ได้ยุให้ทะเลาะกันนะ แต่เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่สิทธิของเรา เราควรจะพูดกับเขา ในเมื่อเราพูดกับเขาเรียบร้อยแล้ว ถ้าเขายังไม่เข้าใจ เราก็ค่อย ๆ ค่อย ๆ ไปทีละขั้น แต่ไม่ใช่ว่าเขา พอเขาโมโหปุ๊บเราเงียบ ขอโทษจ้ะ ขอโทษ ฉันจะไม่ทำอีกแล้ว แล้วเราก็ไม่ไป มันก็ไม่ใช่นะหนู ถ้าเราห้ามนู่นห้ามนี่เขา แล้วเขาไม่เชื่อเรา เราทำยังไง มันก็ต้องคุยกันน่ะ ทำไมเธอถึงไม่เชื่อฉันอย่างงั้นอย่างงี้ มันต้องต่างคนต่างมีเหตุผลมาเจอกันครึ่งทาง ค่อย ๆ คุยกันก่อนนะ เชื่อพี่อย่าเพิ่งว่า อุ๊ย ส แบบนี้ไร้อิสรภาพ อย่างงี้อยากเลิก หนูมันไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ กับการเลิก ตอนนี้เราต่อสู้ยังไงที่เราจะได้ทำงานที่นี่ หนูก็อยู่หลายปีแล้ว เสียดายเวลาที่ เอ่อ ผ่านไปวัน ๆ หนึ่ง ทำความสะอาดเนี่ยมันไม่จำเป็นหรอก ไปทำงานล้างส้วมล้างอะไร มันก็ไม่จำเป็น ไม่ใช่ ไม่ใช่อาชีพที่ต้อยต่ำอะไรนักหนา เอ่อ แฟนบอกว่า เอ่อ มันเป็นงานทำความสะอาดไม่ให้ทำ อาชีพทำความสะอาดไม่ได้ต้อยต่ำนักหนา จริง ๆ แล้วฝรั่งเขาจะไม่ดูถูกอาชีพกันด้วยซ้ำ เขาให้เกียรติคนที่ทำงานด้วยซ้ำ ฉะนั้นการไปทำงาน ถ้าหนูจะไปทำงานทำความสะอาดวันละชั่วโมง สอง ชั่วโมง เริ่มต้นไปอย่างเงี้ย ถ้า คือค่อย ๆ ต่อสู้ไปก่อน ขอเขาว่า เออ สักวันละชั่วโมง สอง ชั่วโมงออกไปทำงาน อย่างเงี้ย ถ้าเกิดกับว่าเขาเอะอะโวยวายไม่พอใจ ค่อย ๆ คุยกัน ค่อย ๆ คุยกัน ไม่ใช่ว่าจะนิดหน่อยก็จะเลิก ๆ อย่าตัดสินใจอะไรแค่คำว่าเลิกกันแล้วจะจบ มันไม่ได้จบง่าย ๆ การหย่าที่นี่มันใช้เวลาเนาะ เคลียร์กันให้ดี คุยกันให้ดี ลองทำกับเขาเหมือนที่เขาทำกับเรา เขาจะได้ บางคนน่ะ พอเราทำมั่งเขาจะรู้สึกว่า โอ้ เฮ้ย มันไม่ใช่นี่นา บางคนเขาก็จะ จะยอมเรา อันนี้พี่ก็แนะนำให้หนูค่อย ๆ คุยกันนะคะ อย่าเพิ่งเลิกกัน ใจเย็น ๆ เนาะ เรื่องแค่นี้ ถ้าเกิดว่ามันไม่ไหวจริง ๆ ไอ้คำว่าเลิกกันเนี่ย ค่อยเป็น ชอยซ์ สุดท้ายที่เลือกดีกว่า ไหน ๆ เราก็ตัดสินใจแต่งงานมากับเขาแล้ว มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้แต่งงานมา ไม่ใช่เรื่องง่ายที่ได้มาอยู่เมืองนอก อันนี้หนูแค่ต่อสู้เพื่อจะได้ทำงานในประเทศเขาเท่านั้น ต่อสู้กับผัวตัวเองไม่ได้ยากมากมายสักเท่าไร พยายามนะคะ พี่เป็นกำลัง